ราบสวัสดีพี่น้องบ้านนอกแดนกรุงบ้านทุ่งแดนไกล ผู้มีไร่มีนาผู้มีฮั้วมีสวนผู้มีงัวมีควายไว้แก่ปอดอกลงน้ำซุผู้ซุคนเนาะครับผม ผมบอมนะครับผมพร้อมด้วยทีมงานเกษมราษฎร์ก่อสร้างเนาะมื้อนี้เฮาก็ ตกแลงแล้วล่ะก็เลิกงานมาก็สิว่าสิพาหมา13,000ไปนาเป็นหยังจั่งว่าหมา13,000ว่าติ บ่แม่นราคาเดะ13,000นี่มันอาบน้ำนี่มันนั่งอยู่เทิงเก้าอี้นี่มันตกหมื่นลงตกแล้วสามเทื่อไปเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด บ่เคยไปเดะนี่ขึ้นรถมานี่เป็นตื้นๆโลดหมอ อันโดเมนนี่ก็สิเป็นหมาพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกเนาะครับผมดื้อคักหมอนี่โอ้ยกัดไก่นี่บ่ต้องห่วงที่หนึ่งเบิ่งทางพู้น มันชมวิวพู้นน่ะเห็นบ่ สิพาไปไสล่ะเพิ่นสิว่าเบิ่งโอ้ยเป็นตา ใส่ดนตรีโซโลให้เนาะเบิ่งกันน่ะ คัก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  มาฮอดแล้วบัดนี้ จิอุ๊ยระวังแหน่โอ้ยมันสิแง่ตาอยู่ดอกง่าแก้วมังกรนั่นแหม นั่นเห็นบ่มาฮอดก็ควัดจึงๆเฮ็ดคือหยังนี่เดะอยู่นี่ปานว่าโอ้ย อันดับแรกเราก็สิมาให้อาหารไก่ก่อนอาหารไก่ก็จะเป็นจำพวกเศษอาหารเนาะข้าวปุ้นตำบักหุ่งแหน่ก๋วยจั๊บแหน่อิหยังแหละสมปูสมปุ้ยว่าซั่นเถาะ เพราะว่ามันต้อง save cost น่ะนะเราก็บ่ได้ไปซื้อข้าวเปลือกข้าวหยังมาเราก็เอาเศษอาหารเรานี่ล่ะกินแล้วมันมีโปรตีนคือกันสารอาหารครบแซ่บพร้อมเทิงเผ็ดเทิงหยังอะนะ เบิ่งไก่จักแม่นเหลือจักโตดอก เสียไปไสเบิดดอกไก่ก็ได้เบิ่ง เอ้ยหมอนี่ก็สิตรวจงานว่าแม่นหยังน้อแถวนี้เนาะแม่นหยังน้อแม่นหยังน้อย่างไปย่างมามันเห็นน้ำมันก็สิอยากกินปลาบัดนี้เนี่ยไปแอ่วปู่พู้นเดะให้ตึกแหปลาให้เพิ่นกินพู้นเดะเดี๋ยวนี้ โอ้ยบ่แม่นธรรมดาอยากกินปลาปู่ก็สิหว่านเอาเชือบจุ่ม บุ๊ หว่านดีคักแหก็ได้ปู่ก็ได้เนาะ เราก็มาย่างหาเลาะเบิ่งมีบักไม้บักไม้ไหลบ่แก้วมังกรเป็นหน่วยบ่นั่นนะ หาแนวกินว่าซั่นเถาะเล่นท่าหมอนี่ก็สิมาย่างตรวจเบิ่งโอ้ยแถวนี้มีงูเห่าบ่น้อมันจะกัดเล่นแน่นอนสิว่าเดะเนาะ พู้นน่ะย่างไปโอ้ยคักคักคัก เมื่อยบัดนี้ ย่างแล้วก็เมื่อยเซาแฮบแฮบแฮบ เมื่อยต่างบ้านเขาเดะอันนี้เมื่อยโอ้ยเป็นตาบ่ย่างคักกินน้ำอยู่บ่หำนั่นนี่น้ำน่ะว้ายบ่กินพร้อมนะ บัดนี้ไอ้ไทยก็ได้ปลามาแล้วเด้บาดนี้ทั้งปลานิลตัวใหญ่หนึ่งปลาขาวนี่ผมก็คุบฟับโลดมันปลาขาวหรือปลาอิหยังวะปลาตะเพียนน่ะ สองสามตัวมันนี่เขาดึกขึ้นมานี่หั่นนี่นะปล่อยลงไปปึ๊บ เปิดเบิ่งโอ้ยหลายว่าเป็นผู้สาวเจ้าของสมัยเรียนมัธยมมาโลดก็สิหลายปานนี้เว้ยคักคือหยังนี่เดะ ได้คือออกว่าซั่นเถาะ ก็สิพอแล้วล่ะเนาะ ส่ำนี้ก็สิพอแล้วล่ะ ก็สิพอกินแล้วล่ะ คิดว่า ไป เก็บคุ เก็บนั่น เก็บนี่ ก็สิหิ้วไปตั๊ว ขึ้นรถขึ้นเรือ บัดนี้มันค่ำแล้วเนาะ สิไปหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเด้บาดนี้ ปลาเฮา โอ้ย หลายเติบเด้นี่ อิ่มย้อนอยู่ ไป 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 หิ้ว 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 ฟ้าวไป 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 นี่มีเด็กน้อยอยู่นี่ ถ่าอยู่รถอยู่เด้นี่ มีเด็กน้อยถ่าอยู่รถอยู่นี่ มันสิว่า โอ้ย คือนานเมือเด้ มันสิว่าเนาะ โอ้ย มันค่ำแล้วเด้ โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อน มันสิว่า ยุงก็หลาย มาฮอดเฮาก็เผาขึ้นโลดเด้ ปลา บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายครับ ทาเกลือ ตะไคร้ยัดปากเผา อันนี้ก็ต้มน้ำฮ้อนๆ ลอกเกล็ดเอาลงเท่านั้นตั๊ว โอ้ย มันจะแซ่บคัก มา มาเด้อครับ กินข้าว กินข้าว มา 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 มา